สวัสดีค่ะทุกคน ภารกิจแมวเหมียววันนี้นะคะ พิเศษหน่อยเพราะว่าเราออกมานอกสถานที่ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมอยู่ในรถ เพราะว่าภารกิจวันนี้คือการพาสมาชิกใหม่กลับบ้านค่ะ แล้วสมาชิกใหม่ที่พูดถึงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือ น้องแมวเซเลบของเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้ง ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะคะ น้องเปลี่ยนนางเด้ กำลังออกเดินทางแล้วนะคะทุกคน หกร้อย กิโล อุบลราชธานีกลับสู่กรุงเทพมหานครค่ะ จะได้บ้านใหม่แล้วนะจ๊ะ แล้วพี่ท็อปนะคะก็ได้ทำการมอบให้เมื่อกี้นี้ <laughs> มอบให้อย่างเป็นทางการ ฝากให้ไปดูแลอยู่ที่บ้านนะคะ พร้อมกับบอกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อน้องนะ ยังไงก็ยังคงชื่อน้องเปลี่ยนนางไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปรอลุ้นกันอีกว่าแบบกลับบ้านไปจะเข้ากับพี่ๆได้ไหม ตอนแรกอะที่บ้านอะก็คือตัดสินใจกันอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะรับเลี้ยงไหวหรือเปล่า โอเคหรือเปล่า เพราะว่าสมาชิกในบ้านก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็ตอนแรกคุณพ่อก็บอกว่า อุ้ยเยอะมากเลยที่บ้านเดี๋ยวแบบ เออ มันกลัวมันแออัดไปอะไรอย่างเงี้ย พ่อบอกว่าอย่าเลยอย่าเลยให้คนอื่นไปดูแลดีกว่า ปรากฏว่านี่ค่ะ เดินทางมาถึงเจอน้องตัวจริงเสร็จปุ๊บ บอกว่าโอเค เอากลับบ้าน <laughs> คุณพ่อบอกว่าอยากได้น้องไปเลี้ยง อยากได้ไปดูแล เพราะว่าน้องเขาขี้อ้อนมากๆนะคะ เปลี่ยนนางเขาจะติดคน ไหนบอกตอนแรกไม่เอาไง
ไม่ต้องเอาเลยนะเนี่ย
เปลี่ยนนางเอ้ยน่ารัก อันนี้แวะพัก กินข้าวระหว่างทาง แอบเห็นด้วยว่าถ่าย โอ้ยเห็นกล้องเหรอคะอุ้ยเห็นกล้องน้องจะมาหากล้องดูสิ โอ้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 ยดาราหน้ากล้องมากเลยอ่ะ ตอนเนี้ยประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะ เราออกเดินทางกันมาเกือบเกือบเที่ยงนะคะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วก็หลายชั่วโมงพอสมควร แต่ว่าน้องก็ไม่ดื้อเลย หลับตลอดทางนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราพักทานข้าวกันรอบที่สองทานมื้อเย็น นี่ก็ผัดกันดูแลคุณแม่คุณพ่อ แล้วก็ทับทิมนะคะนี่ <laughs> ร้องใหญ่เลย หิวอะจี เดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยกินจัดเต็มนะ กลับบ้านไปค่อยกินจัดเต็มนะคะ อืม <laughs> ไปไปไป เดินทางต่อได้เวลาเดินทางต่อค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ จะต้องอยู่กับคนเหรอคะ อ่าจะต้องอยู่กับคนนะคะ
เย้ ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ ภารกิจวันนี้ในการพาน้องเปลี่ยนนาง กลับมาที่บ้านของอาทิมนะคะสำเร็จแล้วตบมือตอนนี้อยู่ที่บ้านอาทิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งดูสภาพน้องก็คือซนมาก นี่คือเพิ่งตื่นนอนนะคะ แล้วก็เอาใส่เข้ากรงเพื่อที่จะเอาลงจากรถมาข้างล่าง ขอบคุณ เอฟ ซี น้องเปลี่ยนนางทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงที่เรายังวิ่งอยู่นะคะ ก็มีแวะเวียนมาหา แล้วก็เอาของมาให้น้องด้วย อันนี้ก็คือฝากอาหารแมวมาให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็จะมีพวกของเล่น มีปลอกคอมาให้น้องนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวต่อไปคิดว่าน้องก็น่าจะได้ของเล่นเต็มเลยจากทับทิม